โอเค แล้วอย่างที่สองนะครับเขาก็มีการเซต BMS ใช่ไหมครับ อย่างที่ผมบอกคือมันจะมีโหมดเต่าอยู่ คือพอขับไปร้อนมากๆ บางที น่าจะ โอล่าหรืออะไรสักแต่ก่อนที่มารุ่นแรกๆแล้วขึ้นโหมดเต่าใช่ไหมครับคล้ายๆกัน แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าขับไปสักแบตเตอรี่ต่ำกว่า 20% มันจะขึ้นโหมดเต่า แต่มันก็ติดปัญหา ไม่ขึ้น ใช่แสดงว่าก็เลยได้ส่ง BMS กลับไปเช็ค อันนี้ครับแต่เขาบอกว่าทุกคันมันก็ขึ้นแต่คันนี้ไม่ขึ้น แต่ก็มีปัญหารายละเอียดยิบย่อยอยู่ดังนั้นก็อาจจะต้องระวังเรื่องพวกหลักๆก็เป็น BMS เพราะมันเป็นตัวควบคุมอยู่แล้วว่าจะให้แบตเตอรี่ทำงานในสภาวะไหนได้บ้าง
ครับอาจารย์ คือ BMS เนี่ยมันจะมี ที่ไหนเขารับรองคุณภาพว่าอย่าง มีอกอย่างเงี้ยที่เขาจะมีอะไรรับรองว่าอันนี้มันจะดีหรือว่าเราเลือกมาเอง
อ๋อคือจริงๆอ่ะมันจะมี คือกับประเทศไทยอ่ะผมว่าน่ายังไม่ได้มีที่ทดสอบแต่
ยังมี
อย่างต่างประเทศนะเขาก็คงมี ISO อย่างที่ผมเห็นก็คือบริษัทถูกสุดจริงๆเขามีในไทยนะเขากำลังทดสอบนู่นนี่แล้วออกมาตรฐานให้
แต่ยังไม่มี
ใช่ผมคิดว่าไทยยังไม่มี ใช่ เดี๋ยวตอนบ่ายพอหาข้อมูลแต่คิดว่าน่ายังไม่มีเท่าที่ทราบเพราะของขนาดตัวรถยังไม่ได้มีออกมาละเอียดเลยน่าต้องรอมอกนี่แหละเดี๋ยวผมว่าน่าจะออก
ก็เคยดูบางหนังสือบอกว่าอย่างแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกมีใช้มาตรฐาน UN R 6อะไรเนี่ย
อ่ะใช่ครับเขาก็จะเป็นการทดสอบแบบต่างๆใช่ก็เป็น UN R100 อะไร R136 ต่างๆใช่ไหม
อ่านี่เรารู้ว่า อันนี้เป็นมาตรฐาน ทั่วไปหรือว่า ของไทยเลย
จริงๆมาตรฐานคนออกมาตรฐานมีหลายเจ้าใช่ไหมครับในโลกทีเนี้ยก็ต้องดูว่าประเทศไทยก็น่าปกติน่าจะเป็นมอกเขาจะเลือกอะไรมาใช้แต่จริงๆทุกหลายเจ้าก็ปลอดภัยเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะแบบปลอดภัยด้านนี้ด้านนี้ก็ตามการใช้งาน
มอก เขาอาจจะพิมพ์แบบจีนนะฮะแล้วตอนนั้นจีนมี UN นะ
ที่ อาจจะผมยังไม่เคยอ่านละเอียดเหมือนกันพวกนี้ใช่ เพราะว่าเคยมีเหมือนบริษัทที่ทำโฟล์คลิฟต์เขาทำโฟล์คลิฟต์เขา
ใช่
พอดีที่แลบมีเครื่องทดสอบมันก็ทดสอบไว้จ่ายแรงดันเกินจ่ายอะไรเกินให้ BMS ตัดเขาก็เอาไปลองเขาก็บอกว่ามันก็ยังไม่ได้มีมาตรฐานอะไรชัดเจนแต่เขาก็เลยมาลองใช้เครื่องพอดีที่แลบมีเครื่อง มันก็ตัดก็อะไรได้ปกติคือเบื้องต้นก็เช็ค อย่างแรกที่มันต้องเช็คคือแรงดันการทำงานของแบตใช่ไหมครับไม่ให้ชาร์จเกินไม่ให้แบบใช้ต่ำกว่าช่วงไม่งั้นมันก็ ทำให้แบตเสื่อมสภาพคือเสียได้ประมาณนั้น เริ่มจากมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับถัดมาก็เป็นรถยนต์นะครับโครงสร้างไม่ใช่โครงสร้าง ระบบการทำงานคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวรถยนต์เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เพิ่มมาอย่างมากคือระบบการสื่อสารนะครับจริงๆในรูปนี้นะครับก็เหมือนสื่อถึงระบบการสื่อสารในรถยนต์นะครับที่เรียกว่า CAN bus นั่นเองแต่ว่าทีนี้ CAN bus มัน ถ้า CAN bus หนึ่งคือหนึ่งวงจรสื่อสาร CAN bus ในรถยนต์ไม่ได้มีมันมีวงย่อยหลายวงมากไอ้สีพวกนี้ก็คือสื่อถึงวงย่อยนั้นๆยกตัวอย่างเช่นปกติ ถ้าตามอู่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ด้วยนะครับก็จะมีเครื่อง OBD ใช่ไหมครับเครื่องสแกนแล้วกันนะครับสแกนเนอร์ที่เขาเอาไว้เคลียร์โค้ดต่างๆก็จะมาเสียบกับรูนี้ นะครับซึ่งไอ้รูนี้มันก็คือรูที่เอาไว้ให้เครื่องนั้นไปสื่อสารกับตัวรถมันก็จะเข้าถึงฟังก์ชันได้ต่างๆซึ่งการที่ OBD จะคุยกับรถได้มันก็ต้องมีเหมือน พูดง่ายเหมือนมีภาษาแล้วกันนะครับเหมือนคนไทยเราก็คุยภาษาไทยใช่ไหมครับถ้าเราจะคุยกับเนต้าเราก็ต้องมีภาษาเนต้าดังนั้นเครื่องนี้มันก็ต้องรับรองของเนต้าด้วยถามว่าเขาไปออกมาได้ไงเขาอาจจะ ไปติดต่อบริษัทนั้นแล้วก็ขอซื้อภาษาหรือขอแบบเอามาใช้อะไรเงี้ยครับแต่คิดว่าคงต้องเป็นสื่อนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะบอกอยู่แล้วว่ารองรับรถรุ่นไหนบ้างนะครับรองรับรถน้ำมันรองรับรถสันดาปนะครับซึ่งก็จะคุยผ่านพอร์ตนี้ที่เรียกว่า OBD2 นั่นเองนะครับแล้วก็ผ่านพวก gateway ต่างๆนะครับซึ่งในรูปนี้เขาแบ่งย่อยให้เห็นเป็นแบบแต่ละวงจรย่อยนะครับ อย่างเช่นระบบขับเคลื่อนนะครับในระบบขับเคลื่อนก็จะมีเซ็นเซอร์วัดต่างๆอีกนะครับมีเซ็นเซอร์วัดความเร็วมีอะไรอันนี้เป็นระบบช่วงล่างนะครับนี่เป็นระบบช่วยขับระบบอัตโนมัตินะครับก็จะมีระบบย่อยลงไปอีกนะครับ แล้วก็พวกระบบ infotainment ก็คือพวก คอนโซลต่างๆนะครับระบบ บันเทิงนะครับจนสุดท้ายนะครับมีปัจจุบันเนี่ยมีพวกระบบ off-board communication ก็คือสื่อสารไปนอกตัวรถนั่นเองนะครับอย่างเช่น คืออย่างเทสลาแล้วกันนะครับอัปเดตข้างนอกได้ไม่ต้องไปศูนย์นะครับเดี๋ยวนี้รถ หลายค่ายนะครับที่ออกมาใหม่ยิ่งเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยก็คืออัปเดตได้ไม่ต้องไปศูนย์ละก็คือแค่เขาบอกแค่ว่า ต้องสตาร์ทแบบไม่อย่างของผมอัปเดตนะเขาก็จะแจ้งมาว่า ให้อัปเดตแต่ว่าไม่ควรติดเครื่องนะครับก็คือไม่ต้องเหยียบเบรกตอนสตาร์ทให้มันติดแค่ระบบไฟนะครับเผื่อมีปัญหาตอนอัปเดตก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ off-board communication นะครับในยุคถัดไปนะครับผมคิดว่าในช่วงล่างพวกอะไรพวกนี้เขาก็พัฒนาไปถึงจุดหนึ่งนะครับแต่ยุคอนาคตมันคงคือคำนี้ทุกท่านได้คุ้นหูพวก AI พวกอะไรก็คือมันก็จะสื่อกับพวกนี้แหละว่าอย่างเช่น เป็นเรื่องของเส้นทางเรื่องของรถติดถ้ามองง่ายๆก็แบบ Google Map ใช่ไหมครับก็รู้ได้ไงว่ารถติดอะไรก็ประมาณนั้น ครับ โอเค ในส่วนของรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยนะครับถ้าเป็นรถสันดาปแล้วกันนะครับเซ็นเซอร์ก็จะมีอยู่แบ่งเป็นกลุ่มก่อนแล้วกันนะครับก็มีพวกหมวดเครื่องยนต์นะครับ หมวดวัดอุณหภูมินะครับวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับเซ็นเซอร์ช่วงล่างนะครับระบบส่งกำลังหรือเซ็นเซอร์แอร์นะครับแล้วก็พวกระบบเบรกนะครับก็มีอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับโดยปกติถ้ามันเสียนะครับก็ ถ้าเท่าที่ผมทราบก็น่าจะมีวิธีเช็คอยู่ หลายหลายวิธีนะครับแต่ถ้าง่ายสุดก็คือใช้เครื่อง OBD เสียบแล้วมันก็จะขึ้นแจ้งว่าอะไรผิดปกติใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็พูดถ้าเป็นแบบภาษาช่างก็คือเคลียร์โค้ด ดูนะครับเพราะถ้าเราไม่เคลียร์เพราะถ้าเราไม่เปลี่ยนแล้วเราเคลียร์โค้ดมันก็ฟ้องใหม่อยู่ดีนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ เซ็นเซอร์พวกนี้ มันจะวัดค่าแบบค่าทางกายภาพก็คือค่าแบบสภาพแวดล้อมเรานี่แหละเราแปลงมาเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าที่เรียกว่าแรงดันช่วงแรงดันนะครับก็เอามิเตอร์ไปวัดช่วงแรงดันดูว่ามันอยู่ในช่วงการทำงานไหมก็เป็นวิธีเช็คได้อย่างหนึ่งว่าแต่มันต้องมีคู่มือด้วยนะครับว่าอย่างเช่น Air Conditioner เนี่ยทำงานที่0-5 โวลต์เราไปเช็คปุ๊บ6 โวลต์หรือเราไปเปิดแอร์ปุ๊บแล้วแรงดันไม่เปลี่ยนเลยแบบนี้น่าจะเสียก็เปลี่ยนได้อันนี้2วิธีนะครับแต่ถ้าชัวร์สุดก็คงต้องเป็น OBD ที่สแกนเช็คก็จะง่ายหน่อย ต่อมาเป็น BEV นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็คือ แน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้าก็ต้องมีพวกเซ็นเซอร์วัด พารามิเตอร์ทางไฟฟ้าโดยเฉพาะตัวมอเตอร์นะครับก็คือมีวัดตำแหน่งวัดความเร็วรอบนะครับ วัดอุณหภูมินะครับที่สเตเตอร์ นะครับสเตเตอร์ก็ตัวที่เราจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ถ้าใช้ไฟเยอะขับเยอะอุณหภูมิมอเตอร์สูงก็ร้อนได้นะครับ จริงๆตัวมอเตอร์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อุณหภูมิสูงแรกๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า พอเราขับเนี่ยนอกจากแบตเตอรี่มันจะจ่ายพลังงานไปมากแล้วเนี่ยในมอเตอร์มีขดลวดเยอะ พอขดลวดเยอะจ่ายไฟเข้าไปใช่ไหมครับมันเกิดความร้อนอยู่แล้ว นะครับยิ่งเราขนบรรทุกเยอะนะครับถ้ามองง่ายๆก็คือเป็นรถกระบะถ้าเป็นกระบะไฟฟ้านะครับแล้ว มอเตอร์มันไม่ได้ลูกใหญ่มากใช่ไหมครับแต่เราไปบรรทุกเยอะก็คือเหมือนขนเกินสเปคมอเตอร์มันก็จะร้อนง่ายนั่นเองประมาณนั้นนะครับแต่อย่างรถบรรทุกมอเตอร์มันลูกใหญ่ถ้าเราขนมันก็คือบรรทุกเต็มมันก็คือตามสเปคนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากก็ไม่ได้ร้อนนะครับแต่โดยปกติมอเตอร์มันพังยากอยู่แล้วนะครับคือต้องเกินโหลดไปมากแล้วก็ต่อเนื่องมากมันถึงจะพังนะครับส่วนที่น่าเป็นห่วงคือเป็นแบตเตอรี่เสื่อมซะมากกว่าเพราะว่าอุณหภูมิที่มอเตอร์ทนได้เนี่ยผมรู้สึกจะสูงมากเป็นร้อยกว่า200ประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะครับแต่แล้วแต่ตัวแต่ร้อยกว่าแน่นอนแต่ของแบตเตอรี่ไม่ใช่นะครับดังนั้นแบตเตอรี่ก็จะ อาจจะเป็นส่วนที่ต้องระวังก่อนอยู่ดี นะครับ นะครับอันนี้เซ็นเซอร์มอเตอร์ก็จะมี3ส่วนมี โรเตอร์อันนี้เป็นวัดความเร็วแล้วกันนะครับก็คงเอามาคำนวณความเร็วมาคำนวณเส้นผ่าศูนย์กลางล้อใช่ไหมครับว่าเพราะมอเตอร์เนี่ยเขาอาจจะหมุนเร็วสัก 2,000 รอบมาผ่านเกียร์แล้วถึงออกมาเป็นความเร็วที่ล้อนั่นเองนะครับก็จะเอาไปคำนวณความเร็วแล้วมาโชว์ที่หน้าปัดเรานะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขึ้นอยู่กับลมยางถ้ายางอ่อนยางแข็งก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่จะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับต่อมาก็เป็นเบรกนะครับเบรกแน่นอนว่าเหมือนทางไฟฟ้าเลยนะครับเหมือนทางกลเลย ต่อมาก็เป็นพวก ยางนะครับยางจริงๆเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นพวก TPMS ก็คือเขาจะมีเซ็นเซอร์เช็คลมยางในล้อนะครับมันก็ จะแจ้งเตือนไปที่ตัวรถหรือรวมไปถึงใน Shopee เดี๋ยวนี้ก็มีขายแล้วใช่ไหมครับที่เอามาเสียบแล้วก็กล่องมาตั้งเลยนะครับก็จะบอกลมยางได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์ TPMS ที่แต่ก่อนเสียมันน่าจะตัวละหลายพันใช่ไหมครับที่ติดมากับรถถ้าจะเป็นของญี่ปุ่นแต่ถ้าเป็นของจีนนะครับรู้สึกในตัวละแบบหลักร้อย แต่หลักร้อยถูกมากแบบเรียกว่าตัดราคากันสุดๆนะครับ โอเครู้สึกที่เคยคุยกับไทยพัฒน์ก็น่าจะ 400-500 ประมาณนี้ครับก็คือถูกกว่ามากแต่ต้องเปลี่ยนกับเขาก็จะได้ราคาพิเศษ ถัดไปก็เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะมีพวกฟิวส์วัดกระแสนะครับวัดความเป็นฉนวนนะครับของแบตเตอรี่แล้วก็พวก contactor ครับ แล้ว ตัว thermal management นะครับก็จะเป็นจริงมันก็จะมีวัดอุณหภูมิกับแบบวัดแรงดันน้ำยาแอร์อะไรพวกนี้เอาไว้วัด flow rate นะครับว่า สมมติอุณหภูมิเท่านี้ อัตราการไหลของน้ำยาแอร์ควรเยอะน้อยอะไรยังไงนะครับเขาก็จะมีเซ็นเซอร์วัดของเขา ซึ่งโดยปกติพวกนี้เสียก็เหมือนเดิมก็ย้อนกลับไปเหมือนเมื่อกี้ก็คือใช้ OBD เช็คถอดเปลี่ยนเสียโค้ดหรือว่า วัดแรงดันเราเช็คจากคู่มือนะครับหลักน่าจะประมาณนี้เพราะถ้าจะเข้ามาซ่อมเองคง ลำบากนะครับ ต่อมานะครับเป็น HEV นะครับ HEV ก็ เหมือนสันดาปกับไฟฟ้ารวมกันเลยนะครับตัดแค่ตัวชาร์จออกนะครับดังนั้น พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆมันก็เสียยากอยู่แล้วนะครับพวกเซ็นเซอร์แต่หมายถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องคำนวณมันก็จะมีเยอะมากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเป็น HEV เทียบกับ รถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันเลย ถัดไปนะครับ เราเริ่มจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็มาที่รถยนต์ประเภทต่างๆว่าเซ็นเซอร์มันเป็นยังไงนะครับถัดมาเป็นรถบรรทุกและรถโดยสารนะครับ รถโดยสารนะครับโดยปกติเนี่ยเริ่มจากรูปด้านนี้นะครับ ก็คือ มันจะเป็นมีการจ่ายไฟอยู่3แบบนะครับ มีแบบ fast charge นะครับใช้ตู้ชาร์จนะครับ แล้วก็แบบ pantograph pantograph นี่มีแบบเฉพาะชาร์จหรือแบบเกาะไปด้วยก็มีนะครับเกาะไปเหมือนรถรางก็มีนะครับแต่มีในบางประเทศ อย่างที่จีนที่เซี่ยงไฮ้ก็มีแต่เมืองอื่นผมคิดว่าก็น่าจะมีแต่ผมไม่เคยไปนะครับอย่างยุโรปก็มีนะครับก็คือขับไปก็แบตลูกนิดเดียวนะครับขับไปเทคโนโลยีเขาดีมากเลยคือเขาไม่ได้อยู่เลนเดียวนะครับเหมือนรถไฟเขาเลี้ยวมันก็เกาะตามผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะครับ ก็คือดูสะดวกแล้วก็แน่นอนว่าถึงใช้ไฟสูงใช้ไฟอะไรพวกนี้มันก็ ไม่ได้แบบส่งผลต่อแบตมากเพราะแบตมันใช้แค่บายพาสอย่างเดียว นะครับกับใช้วิ่งช่วงที่ถอด pantograph ออกสั้นๆนั่น แล้วก็มีแบบเป็น wireless charge นะครับขับผ่านแล้วก็ชาร์จใช้การเหนี่ยวนำนะครับเหมือนเครื่อง wireless charge โดยโครงสร้างรถบัสนะครับ ก็คือหลักๆก็มีส่วนชาร์จนะครับชาร์จไฟเข้ามาที่แบตเตอรี่แล้วก็มี ตัวปรับนะครับ ตัวปรับจ่ายไฟย่อยยังมี2ตัวนะครับก็คือแปลง DC เป็น AC เพื่อไปขับมอเตอร์ แล้วก็แปลง DC เป็น DC เพื่อไปขับพวกระบบแอร์ระบบทำความเย็นต่างๆนะครับดังนั้นพลังงานที่ใช้ไปในรถบัสหลักๆส่วนมากก็มีอยู่2ส่วนใช้ในการขับเคลื่อนแล้วก็แอร์ด้วยนะครับแต่แอร์นี่ก็จะถือว่าใช้น้อยน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับการขับเคลื่อน แล้วส่วน สุดท้ายนะครับ ไฟที่มาจากแบตใช่ไหมครับมาผ่าน DC ไป AC เนี่ยแล้วก็ไปขับมอเตอร์เนี่ยก็ไปที่ล้อนะครับซึ่งสมมติไฟออกมาที่ตรงนี้สัก100นะครับ100กิโลวัตต์มันอาจจะใช้ได้จริงสัก85อะไรเงี้ยก็คือเพราะว่าตรงนี้ก็มี loss ก็คือ เหมือนกำลังไฟฟ้าที่สูญเสียไป เพราะว่าในอุปกรณ์พวกอิเล็กทรอนิกส์มีการสับสวิตช์เหมือนเปิดปิดเร็วๆแล้วกันนะครับมันก็จะทำให้เกิดการสูญเสียในมอเตอร์เองก็มีกำลังการสูญเสีย รวมถึงในระบบ transmission นะครับก็มีการสูญเสียนั่นเอง นะครับ เมื่อกี้เป็นรถบัสต่อมาเป็นรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกก็คือมีแบ่งเป็นหลัก3แบบนะครับ ก็ มี รถน้ำมันนะครับถังน้ำมันก็อยู่ประมาณนี้ ส่วนรถไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็น
ครับผมครับ
ที่ผมเคยเห็นนะครับก็คือเขาเอาแบตเตอรี่ลูกนี้มาตั้งแทนถังน้ำมันเลย
ตอนนี้มีบานอยู่
ก็คือมันจะเสียพื้นที่ขนไปประมาณนึง
ก็ตอนนี้พี่
นะครับแต่ว่าก็ได้แบตลูกใหญ่นะครับแล้วมันก็จะมีสลักล็อกอยู่นะครับแต่ไม่ได้หมุนน็อตอะไรนะครับเป็นเหมือนสลักล็อกเพราะเวลาเขาจะไป swap เนี่ยก็คือยกตู้นี้ออกไปนะครับแล้วก็ลูกใหม่มาใส่ นั่นเองนะครับลูกนี้ปัจจุบันน่าจะ
อ๋อ
2.5 ล้านประมาณนี้ครับ
อืม
ได้ 280 กว่ากิโลวัตต์
ก็ ไม่ เขาต้องเช็คดีๆ
ใช่
อ๋อได้เลย
ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นแบบ built-in ไปเลยก็คือแบตเตอรี่ฝังอยู่ในนี้นะครับ balance อะไรก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ
ดี จะได้ ครับครับ
โอเค นี่เป็นหน้าตานะครับเป็นเหมือนภาพมองจากด้านบนของรูปเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเวลา จุดศูนย์ถ่วงแล้วกันกับ balance เนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบ built-in ไปเลยเนี่ยมันก็จะมีจุดศูนย์ถ่วงที่ดีกว่านั่นเองเพราะว่ามันตั้งอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแล้วมันมีพื้นที่บรรทุกเยอะแต่เนี้ยมัน ตั้งแบตเตอรี่ขึ้นมาด้านบนมันก็แบบจุดศูนย์ถ่วงมันก็อยู่สูงหน่อยนะครับก็ถ้าเข้าโค้งแรงๆก็อาจจะอันตรายถ้าบรรทุกเยอะเกินไป นะครับ โอเคนะครับ ประเภทรถนะครับก็ถ้าสรุปก็จะมีหลักๆประมาณ3ประเภทนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์ส่วนบุคคลแล้วก็ รถ บรรทุกหนักนะครับแล้วก็รถบัสนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมว่าในปีนี้รถบรรทุก ไฟฟ้าน่าจะมีเห็นเยอะขึ้นนะครับเพราะตอนผมขับรถมาก็เห็น CP โฟตอนน่าจะอยู่ ทางนี้แหละใช่ไหมครับซ้ายมือใช่ อยู่ผมเลยคิดว่าน่าจะมีเยอะขึ้นเพราะ CP เขาเอาเข้ามาเอง ใช่ก็อย่างส่วนหนึ่งเขาน่าจะใช้ของเขาด้วยเลยคิดว่ามีเยอะแน่นอนแล้วก็ขายให้บริษัทอื่นด้วยนะครับ ที่ผมเห็นโมเดลที่เขาขาย1,000 5 ล้านประมาณแบบ2.5 ล้านยอดเลย ก็ถือว่าแพงแต่ว่าเหมือนเขามาคิดปุ๊บมาคิดค่าใช้จ่ายอะไรมันก็ลดลงไปได้ ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันลงไปได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยที่ต้องดูยาวๆคือเขาก็กังวลเรื่องอายุแบตนั่นแหละเพราะรถบรรทุกมันบรรทุกหนักใช่ไหมครับเขาใช้ ก็คือ เวลาชาร์จไม่ใช่เวลาใช้เวลาชาร์จเนี่ยพูดง่ายๆเขาใช้ DC fast charge ทุกวันวันหนึ่งเขาวิ่ง4 รอบใช่ไหมครับคือมันชาร์จหนักมากอย่างเราขับเราชาร์จไฟบ้านเนี่ยมันน่าใช้ได้แบบเหมือนเทสลาใช้ได้เป็นแสนโล200,000 โลอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติแต่อย่างรถบรรทุกมันใช้ชาร์จใช้ชาร์จก็เป็น DC ตลอดก็มีโอกาสที่แบตเตอรี่จะเสื่อมเร็วกว่าแน่นอน ประมาณนี้ก็น่าจะเป็นข้อกังวลนะครับ โอเค ต่อไปเป็นระบบส่งกำลังนะครับระบบส่งกำลังของ เดี๋ยวอาจจะพูดถึงระบบส่งกำลังเบื้องต้นแล้วก็พักทานข้าวนะครับ ก็ในระบบส่งกำลังของมอเตอร์นะครับในรถยนต์เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับเป็นถ้ามาแรกๆก็เป็นมอเตอร์เดียวนะครับ อย่างซิลเนี่ยก็จะมีหลายรุ่นนะครับเป็นแบบ2มอเตอร์มอเตอร์เดียวอะไรเงี้ยนะครับไม่แน่ใจว่า มีอย่างเทสลาเนี่ยน่าจะมี3มอเตอร์นะครับก็แน่นอนว่า ไอตัวมอเตอร์เนี่ยถ้ามีเยอะแน่นอนตัวละ500กิโลวัตต์500ตัวละ100กิโลวัตต์แล้วกันนะครับมี2ตัวมันก็ดีกว่ามีตัวใหญ่ตัวเดียวแน่นอนนะครับเพราะมันแบบ มันจะกระจายแล้วขนาดมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนั่นเองนะครับแล้วกระแสที่ใช้อะไรต่างๆมันก็จะ เรียกว่ามันอย่างเช่นถ้ามองความง่ายๆถ้ามอเตอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเวลามันจะ ส่งกำลังไปถึงล้อมันต้องผ่าน gearbox แล้ว ประสิทธิ เวลามันจะส่งพลังงานผ่านทุกอุปกรณ์เนี่ยมันจะมีการสูญเสียอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันก็จะมี loss ประสิทธิภาพการใช้พลังงานก็จะไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าได้เป็น in wheel motor ติดมอเตอร์เข้าไปในล้อเลยนะครับก็ประสิทธิภาพก็จะสูงกว่าแต่สิ่งที่ยากตามมาก็คือเป็นเรื่องการควบคุมนั่นเองเพราะว่าอย่างมอเตอร์เนี่ยเวลาเราเลี้ยวก็คือตามพวงมาลัยเขาก็หันล้อได้เลยใช่ไหมครับแต่อย่าง in wheel motor เนี่ยบางที คือพอมีมอเตอร์สองอันเวลาเราเลี้ยวปกติถ้าเราเลี้ยวซ้าย ล้อซ้ายมันจะหมุนช้ากว่าล้อขวาใช่ไหมครับเพราะมันต้องทำอก ไอความยากของตัว in wheel motor ก็คือเขาต้องไปต้องออกแบบการควบคุมมอเตอร์นี่แหละนะครับแต่ในปัจจุบันทำได้แล้วนะครับแต่ที่มหาวิทยาลัยผมก็มีโปรเจกต์รถกอล์ฟให้นักศึกษาทำ in wheel drive motor นี่แหละ ก็คือยังไม่ค่อยแบบตอนเลี้ยวแบบขับยากเลยใช่เพราะเหมือนเขาพัฒนานำเราไปไกลแล้วแต่พอเรามาทำนี่แบบ ไม่ง่ายนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้างล้อในต้องหมุนเท่าไหร่ล้อนอกต้องหมุนเท่าไหร่นะครับคือถามว่าขับได้ไหมขับได้แต่มันไม่ได้ smooth ขนาดนั้น นะครับ แล้วอันนี้เป็น4มอเตอร์นะครับแน่นอนว่าก็ แรงกว่า2มอเตอร์แน่นอนนะครับเพราะกำลังมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวขอพักทานข้าวแล้วตอนบ่ายก็มาดูประเภทของมอเตอร์ครับผมขอบคุณครับ